สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง APM AppleMan วันนี้เราจะมาพูดถึงนัดแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับบอร์นมัธนะ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มเกมกันเลย โดยวันนี้แมนซีเป็น ผู้เล่นที่แบบผมชอบที่สุดตั้งแต่ลงมาในฤดูกาลนี้เลยแบบมัน perfect ทุกตำแหน่งอะแบบขนาดมาทิวส์นูเนสที่เล่นไม่ค่อยดีอะแต่วันนี้แบบ top form จัดและทำได้ดีมากๆในทุกจังหวะเซเมนโยเนี่ยเล่นไม่ได้เลย เจอมาทิวส์นูเนสเข้าไป ส่วนรูปเกมในวันเนี้ยแมนซีก็จะเป็นเหมือนไม่ได้รับเราโต้หรือเหมือนโต้กันไปโต้กันมานะ มีจังหวะเล่นไปไปข้างหน้าตลอด ข้างหลังกองหลังไว้ใจได้ตั้งแต่นิโก้กอนซาเลสลงไปเนี่ยคือไว้ใจได้เลยไม่ได้ มีจุดผิดพลาดอะไรบอลมัดสวนกลับมาทำอะไรก็ไม่ได้นะ เพราะว่า top form กันทุกคนจริงๆรูเบนดิอาสกวาดิโอนิโก้โอไลลี่นิโก้กอนซาเลสมาทิวส์นูเนสบอยคนก็แบร์นาโดซิลวาเนี่ยที่มีส่วนกับเกมรับเยอะนะ ในวันนี้ และคนที่ผมชอบที่สุดในวันนี้ก็น่าจะเป็นรายานแชกีนะ รู้สึกแบบ นี่แหละที่ซิตี้ต้องการนะ คือจังหวะเดียวได้โอกาสส่งอะไม่ใช่แบบเก็บบอลไว้ได้บอลมาจะส่งมีช่องให้ส่งไม่ส่งเก็บบอลไว้อะไรเงี้ย แต่แชกีเปลี่ยนของแมนซีไปเลยเปลี่ยนการเล่นของแมนซีไปที่เล่นแบบรัดกุมไม่ยอมเสียบอลนะแต่แชกีส่งสร้างสรรค์เกมกล้าเสี่ยงส่งเสียไม่เป็นไรกองหลังกองกลางทุกคนพร้อมรับทุกจังหวะเสียที่แชกีทำพลาดนะที่ฝ่ายรุกทำพลาดและกองหลังรับได้ มันก็จะไปเพิ่มความมั่นใจให้พวกแนวรุกที่ทำเกมอ่ะเพราะถ้ากองหลังไม่ค่อยแบบทำไม่ดีแบบว่าเกมรับไม่ดีนะพวกแนวรุกก็จะไม่กล้าเล่นแบบเสียบอลไปเสียประตูปะวะอะไรเงี้ยแต่วันนี้คือทำได้ดีทุกคนกองหน้าตัวรุกทุกคนแบบกล้าเล่นกล้าเสี่ยงเสียบอลไม่เป็นไรพวกเพื่อนๆรอรับเก็บกวาด ให้เราทำมาใหม่ได้ และจังหวะการเล่นนัดนี้ก็เร็วขึ้น ส่งบอลฉึบฉับจังหวะเดียว วิ่งเพชรดีเก็บบอลดีเก็บบอลจังหวะสองได้เกือบหมดแล้วนะ ถึงบอลมันจะมีสวนบ้างแต่ ไม่ค่อยอันตรายมาก ไอ้ลูกแรกที่โดนที่มันล้ำหน้าก็คือตั้งแถวกันไม่ทันตั้งเกมรับกันไม่ทัน และนัดนี้ดีกว่านัดแอสตันวิลล่ายังไง นัดนี้ดีกว่าเพราะว่ามี นิโก้กอนซาเลสนี่แหละตัวถ่ายเทบอลที่รัดกุมแต่มีความคิดสร้างสรรค์ลูกที่ฮาแลนด์ยิงได้ก็มาจาก นิโก้กอนซาเลสตักให้แรยานแชกี โหม่งสะบัดไปให้ ฮาแลนด์หลุดเดียวและฮาแลนด์แบบใช้ หัวโหม่งจับบอลก่อนเลยสุดเกินนะวันนี้แบบฮาแลนด์นะเทียบกับนัดที่แล้วที่ไม่มี กองกลางตัวรับอย่างนิโก้กอนซาเลสเนี่ยเล่นขึ้นเกมยากนะแต่วันนี้ขึ้นเกมง่ายขึ้นสะดวกสบายขึ้นสำหรับกอนซาเลสลืมโรดี้ไปชั่วขณะ ในนั้นเลยในเกมแบบผมลืมโรดี้ไปเลยในนัดเนี้ยนะและการสวนของแมนซิตี้ก็น่ากลัวมากเพราะเล่นต่อจังหวะเดียวแบบคิดถึงการเล่นแบบนี้มากๆเพราะว่า เล่นจังหวะเดียวขึ้นไปบอลทายไปข้างหน้าตลอดแล้วก็วิ่งกันทุกตำแหน่งวิ่งกันไปส่ง จังหวะเดียวทำให้เกมรุกน่ากลัวมากขึ้นประตูที่ได้2ประตูก็มาแค่จาก3จังหวะ1 2 3แล้วก็ยิงได้1 2 3ยิงได้ นี่แหละของจริงต้องเล่นแบบนี้ถึงจะได้ประตูแล้วก็ได้ลุ้นแล้วก็เล่นมันด้วยนะแล้วก็มาพูดถึงกรรมการในเกมเนี่ยผมว่าเขาปล่อยเกินไปในจังหวะที่ควรจะฟาวแต่ก็ไม่ฟาวนะมีหลายจังหวะที่แบบเป็นข้อครหาแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ฟาวลูกดอนนารุม่าชกพลาดเนี่ยเห็นผู้บรรยายก็บอกว่าจับแล้วก็รีบปล่อยก่อนเทคตัวแต่ดูจากการ กระโดดของดอนนารุม่าเนี่ยเขาน่าจะกระโดดได้สูงกว่านี้หรือเปล่าเขาน่าจะแม่นยำกว่านี้หรือเปล่าทำไมเขาถึงผิดพลาดแบบนี้ถ้าเขาไม่โดนกวนสมาธิหรือว่าเกี่ยวเนี่ย จริงอาจจะแบบไม่ได้เกี่ยวนานหรือว่าดึงแรงอะไรขนาดนั้นแต่การเทคตัว มันต้องมีสองมือแบบกระโดดเข้าใจแบบว่าไม่มีใครไขว้หลังนะกระโดดชกบอลใช่ไหมมันยากนะ ถึงจะบอกว่ารีบปล่อยแบบดึงไม่แรงอะไรเงี้ยแต่คิดดูถ้าไม่ปล่อยถ้าเขาไม่จับดอนนาก็น่าจะทำได้อยู่แล้วเฮ้ยผมก็เห็นต่างกับบางคนนะแบบว่าผมว่ามันน่าจะฟาวนะแต่ก็ไม่เป็นไรแบบผ่านไปแล้วแล้วก็เราไปพูดอะไรถึงกรรมการก็ แก้ไขอะไรไม่ได้นะถึงจะแบบเขาบอกว่าเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดเขาก็แค่โดนพักงานนัดสองนัดนัดหน้าเขาก็ลงมาใหม่ผลการเล่นผลแพ้ชนะเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะอีกจังหวะหนึ่งก็จะเป็นจังหวะที่ฮาแลนด์ ส่งไว้ให้ โอไลลี่ก็โดนกระแทกลงไปนั่นก็ไม่ฟาวล์ แต่มันก็ก้ำกึ่งไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่กรรมการเลิกพูดเรื่องกรรมการแค่นี้เรามาพูดถึงเรียงคนกันเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นเป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงเริ่มที่ดอนนารูม่าดอนนารูม่าผมว่าเขาไว้ใจได้มากแล้วก็มีความมั่นใจ มีศักยภาพมากอุ่นใจที่เขาอยู่นั้นถึงแม้จะว่าจะชกพลาดไปอย่างเงี้ยแต่กำลังใจเขาไม่เสียเขามีจังหวะเซฟ การส่งก็มั่นใจมากขึ้น ก็ดอนนารูม่าผมว่า ไม่ได้แย่อะไรนะมีแค่จังหวะนั้นจังหวะเดียวต่อมาก็ต้องพูดถึงสองคนนี้ถ้าเล่นคู่กัน clean sheet เกือบ 100% แต่ว่า อันนี้ก็โดนแต่ว่าเหนียวแน่นมากสำหรับรูเบน ดิอาสกับยอสโก กวาดิโอคือไม่รู้ทำไมคือสองคนนี้เล่นด้วยกันแล้ว มันดี ดีเกินคาดดีมากคือเล่นต่อได้ยาวๆรูเบน ดิอาสประมาณ27มั้ง27 28ส่วน กวาดิโอเพิ่ง23 24ป่ะประมาณนั้นเล่นได้กันอีกยาวๆนะถ้าเล่นคู่กันไปเรื่อยๆสำหรับคูซานอฟเนี่ยถ้าได้รับโอกาสยืนคู่กับดิอาสยืนคู่กับกวาดิโอก็น่าจะได้ ก็ประมาณนี้ก็สำหรับกองหลังสองคนคือโคตรดีอยู่ด้วยกันเหนียวแน่นมากแล้วก็มาถึงมาทิวส์ นูเนสวันนี้เขาโคตรบ้าคลั่งบ้าคลั่งจัดเก็บทุกจังหวะการโดนสวนนะความเร็วก็มีจังหวะ tackle วันนี้แม่นยำมาก tackle ไป 3-4 รอบอะเก็บหมดสำหรับมาทิวส์ นูเนสวันนี้อาจจะไม่ได้มีส่วนกับเกมบุกมากแต่เกมรับนี่คือสุดยอดเลยสำหรับริมเส้นนะก็ ชมเลยวันนี้สำหรับมาทิวส์ นูเนสถ้าฟอร์มแบบนี้ก็ไม่ต้องซื้อแบ็คขวา มั้ง แล้วแต่คนอื่นว่าไง ต่อมาที่นิโก้โอไลลี่ เล่นเกินอายุความนิ่งเกินอายุคือเหมือนเขาจะเป็นเด็กนะแต่ว่ามีความมั่นใจแล้วก็เล่นได้นิ่งมากไม่มีโลกเก็บจังหวะเล่นในตำแหน่งของตัวเองได้ ดีดีมากๆแบบเอ็ดนูรี่อ่ะเขาลงมาเอ็ดนูรี่นะไม่ได้เล่นแบ็คนะ เอ็ดนูรี่ไปเล่นปีกเล่นกลางนะโอ้โห ตอนหลังเกมนะ คือนิโก้โอเลดี้คือทำได้ดีมากในทุกจังหวะวันนี้เล่นดีทุกคนนะพูดไปก็ชมกันหมดนะคนต่อมานี่ผู้ปิดทองหลังพระ นิโก้กอนซาเลสผมก็เคยด่าเขาในนัดที่แบบ ไม่ดีก็คือไม่ดีแต่ถ้าเล่นดีผมก็ชมสุดตัวแบบนี่เล่นโคตรดีนิโก้กอนซาเลสถ่ายเทบอลดึงจังหวะแปะแปะแต่แปะแล้วทีมได้ผลดี แปะไปในที่ที่ควรแปะ ไม่ใช่แปะมั่วซั่วแปะกับหลัง นี่แหละนิโก้กอนซาเลสแปะดีแปะแล้วจังหวะการวางบอลเนี่ยการยกบอลมาให้เพื่อนโคตรแม่นแม่นยำเห็นได้ในหลายๆจังหวะนะที่นิโก้กอนซาเลสยกบอลมาให้แชกีลูกนึงแล้วก็ไปยกให้อีกคนนึงอีกลูกนึงอะผมจำไม่ได้ใครแต่ยกบอลแม่นอ๋อยกให้ฮาแลนด์ลูกนึงที่ ฮาแลนด์ยิงนะแต่ว่าไม่เข้าความคิดสร้างสรรค์มีฝีเท้าก็เริ่มถึงแล้ว คลาสเริ่มมาสำหรับกอนซาเลสต่อมาพี่แบร์นะพี่แบร์ ไม่มีส่วนกับเกมไม่ค่อยมีส่วนกับเกมรุกแต่เกมรับเป็นพลังงานขึ้นลงอ่ะใช่เลยคือแล้วเขาเป็น senior ด้วยเป็นกัปตันด้วยแหละทำให้เกมมันไหลลื่นมากขึ้นเกมรับไม่ต้องห่วงเพราะเขาวิ่งประคอง เป็นสาย support ที่ยอดเยี่ยมนะ จากที่เป็นแบบปีกตัวจี๊ดจ๊าดกองกลางตัวผิวไหว กลายมาเป็นผู้สร้างสรรค์ support เพื่อนแทนนะสำหรับแบร์นาร์โดซิลวาผมว่าเขาปรับตัวได้ดีนะอายุก็ประมาณนี้แต่ ปรับตัวให้เล่นกับ การเล่นระดับสูงได้สำหรับ แบร์นาร์โดซิลวาอันดับต่อมาก็ฟิลโฟเดนเขามีของของจริงแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองไม่เหมือนใครโดดเด่นนะการเลี้ยงการสร้างสรรค์เกมลูกที่ assist ให้โอไลลี่ก็เป็นคลาสของเขาที่แบบ รับบอลมาจากแชกีพลิกตัวนิดเดียวนะโดนลุม2นะแต่ว่าไซก้อยออกมาให้โอไลลี่ได้ และโอไลลี่ก็จบสกอร์ได้เป็นประตูนะก็โฟเดนก็ได้เป็น1 assist เหลือแต่จังหวะสุดท้ายสำหรับฟิลโฟเดนนะจังหวะยิงยังไม่คมเท่า the sniper ฤดูกาล ก่อนๆแต่เดี๋ยวก็กลับมาเขา ไม่ได้บ้ายิงแล้วเดี๋ยวนี้เขา สร้างสรรค์เกมเน้นผลชนะ เน้นให้เพื่อนทำได้ สำหรับฟิลโฟเดนถ้าการจบสกอร์เขากลับมาแมนซิตี้จะน่ากลัวไปอีกระดับหนึ่งเลยมาถึงเจเรมี่โดกูเขาเป็นตัวอันตรายกองหลังฝ่ายตรงข้ามต้องระแวงเขาทุกทีมนะฟอร์มไม่ออกหรือว่าเล่น ยิงจังหวะสุดท้ายไม่ค่อยดีแต่ เขาดึงตัวประกบมา2คนทุกนัดถ้าประกบคนเดียวเนี่ยกินโดกูไม่ได้โดกูกินหมดเนี่ยคือการที่ดีที่แบบคนอื่น ในทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาจับจ้องโดกู2คนตลอดมายืนซ้อน ทำให้โอไลลี่มีจังหวะสอดขึ้นไปบ่อยครั้งที่มีโอกาสยิงที่มีอันเนี้ยโดกูก็ดึงตัวประกบไปให้ด้วยแหละระวังโดกูกันเยอะโดกูก็ทำได้ดีนะเขาสร้างสรรค์ผลงานได้ นัดก่อนๆหลายนัดแล้วไงพอสร้างสรรค์โอกาสนัดก่อนๆได้หลายนัดเนี่ยกองหลัง ก็จะระแวงพอระแวงปุ๊บก็ต้องมาปิดถึงแม้โดกูจะไม่ได้ทำอะไรมากแต่ก็ต้องระแวงอยู่ดีนะครับโดกูก็เป็นตัวที่ดีกว่าดีไม่ เป็นตัวที่ดี ไม่ได้ดีกว่าใคร ต่อมารายานแชกี ผมพูดไปแล้วในคลิปเนี่ยคือแมนซิตี้ต้องการคนแบบนี้สร้างสรรค์เกมแบบ เสี่ยงไปเถอะยกตัวอย่างเหมือนบรูโน่เฟอร์นันด์อ่ะเสี่ยงไปเถอะแมนยูได้โอกาสการส่งบอลของบรูโน่ถึงจะเสียบ่อยแต่มันมีโอกาสทำประตูได้เยอะก็เนี่ยรายานแชกีก็เป็นเช่นนั้นมี skill ความคิดสร้างสรรค์ดี ส่งบอลไม่กลัวเสียส่งคิดว่าส่งไปถึงตรงนั้นแน่ๆก็เลยส่ง ถึงแม้จะโดนตัดเพื่อนก็รอรับคือดีไปหมดอะแชกีสุดอะไม่มีอะไรจะพูดแหละสุดเกิน ต่อมา พ่อ robot ของเรานะก็เป็น Erling Haaland บ้าคลั่ง มีจังหวะได้จบได้เลยผมชอบมากนัดนี้มี skill มีแตะลอดขาไปด้วยความเร็ววิ่งเหลือจะเชื่อ เหมือนไม่ใช่มนุษย์เหมือนเป็นหุ่นยนต์ของแท้สำหรับ Erling Haaland ความเร็วเนี่ยแบบตัวใหญ่จริงแต่ความเร็วโคตรโคตรเร็วความเร็วนี่ว่าโกงแล้วแต่ว่ามีความแข็งแกร่งก็อีกโกงไปอีกความแข็งแกร่งว่าโกงแล้วจบสกอร์คมอีก นี่ระดับโลกของจริงนะสำหรับฮาแลนด์ชมเยอะๆเลยคนเนี้ยผมก็ได้ดู vlog ของเขาที่แบบถ่ายใน YouTube นะเขาเตรียมร่างกายได้มากมีวินัยมากๆผมไม่รู้นักบอลคนอื่นเป็นไงแต่ว่า ฮาแลนด์เขามีวินัยมากๆในการใช้ชีวิตของเขานะ การใช้ชีวิตของเขาทุกอย่างมันโยงเข้ากับการเล่นฟุตบอลหมดเขาถึงเป็นระดับโลกได้ ในทุกวันเนี้ย อายุ 25 แล้วว่าใกล้ถึงจุด peak ของเขาสุดๆแล้วนี่ขนาดยังไม่ถึงจุด peak ของเขาสุดๆในช่วงอายุนะแต่ตอนนี้ peak มากๆแล้วนะเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนก็อยากเห็นเหมือนกันนะฤดูกาลนี้ยิงได้เท่าไหน ต้องรอดูแบบไป สำหรับฮาเลนดีมากๆนะมาพูดถึงตัวสำรองอย่างทิจนี่ไรเดอร์เปลี่ยนกับแบร์นาโดนะแบร์นาโดจะ เน้น support เพื่อนเกมรับแต่ไรเดอร์กลับกันก็คือ support เพื่อนเกมรุกแทนมีโอกาสยิงแต่ไปยิงตรงตัว ตั้งแต่ไรเดอร์ลงมาเขาเล่นมีส่วนร่วมกับเกมรุกแทบทุก play ไรเดอร์ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีของทีมที่เคยพูดมานะมาถึงซาวินโยโอ้ my god ซาวินโยนัดที่แล้วแล้วเนี่ย มี assist ไป2ลูกในแต่ละนัดละลูกนะมีผลงานแต่ไม่รู้ทำไมการเล่นมันไม่ได้ดีเลย ที่ผมพูดไปแบบว่าฤดูกาลเนี่ยก็แค่ลงไป support เพื่อนเป็นตัวสำรองอ่ะนั่นแหละก็ใช่ฤดูกาลหน้าเขาอาจจะเก่งขึ้นก็ได้แต่ฤดูกาลนี้ผมว่าเขาเก่งได้แค่นี้แหละอายุ21 22จำไม่ได้ความคิดผมว่าเขายังไม่ค่อยดีนะความคิดในการเล่นอ่ะแบบจังหวะไม่ค่อยดี mindset ไม่ค่อยดีสำหรับในการเล่นอ่ะแปลกๆผมว่าแปลกๆแต่อายุยังน้อยยังปรับได้เยอะเขาอาจจะเป็นปีกจี๊ดจ๊าดในตอนอายุ26 27ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่สำหรับซาวินโย ที่ผมพูดไปก็คือคลาสเขายังไม่ได้นะแต่ก็เป๊ปก็ยังเก็บไว้แล้วก็ต่อสัญญาไปเนี่ยตั้งแต่เขาต่อสัญญาเนี่ยได้ลงบ่อยมากผมว่าในสัญญาอาจจะ สัญญากันไว้ว่าให้ลง ต้องได้ลงทุกนัดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ต้องได้ลงแบบ important อ่ะแบบ ตัวจริงอ่ะแบบว่าคนสำคัญอะไรเงี้ยหรือเปล่าเขาถึงเป๊ปถึงส่งลงทุกนัดผมว่าต้องมีสัญญาอะไรกันแหละเพราะว่าฟอร์มไม่ได้ดีเลยแต่ว่าได้ลงทุกนัดกับกันกับแบบทิโก้ลูอิสเขาล้อกันว่าเป็น ลูกรักเป๊ปแต่พอเล่นไม่ดีเป๊ปก็ drop เลยไม่ได้โอกาสน้อยมากแต่ซาวินโญ่เนี่ยเล่นไม่ดีแล้วก็ยังได้โอกาสเยอะมาก แชกี จัดไป2 assist ก็ยังโดนเปลี่ยนออกนะแบบเผื่อเล่น Ucl บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ตามนั้นสำหรับซาวินโญ่ต้องพัฒนาอีกหน่อย ถึงจะไปได้ดีนะสำหรับซาวินโญ่จบแล้วแค่นี้ละกันนะเอ็ดนูรี่โรดี้ ยังไม่เห็นอะไรเยอะลงมาแป๊บเดียวนะ ก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้านัดดอร์ทมุนด์ คลิปนี้ก็จะลงช้าหน่อย ผมติดการ์ดช่วงนี้หาเพื่อนเล่นใครเล่นก็ทักมาได้นะแล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว